สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องของขวัญพรีเมียมนะคะของเซเว่นนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องในส่วนของเอ่อคูลเลอร์ดิสนีย์นะคะที่เราแลกมาด้วยสแตมป์นะคะด้วย M สแตมป์สามร้อย แปดสิบเก้าดวงนะคะ แล้วก็บวกด้วยเงินหนึ่งบาทนะคะ หรือว่าจะใช้คะแนนเป็น All Member ก็ได้นะคะ ด้วยคะแนน สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย คะแนนบวกกับเงินอีกหนึ่งบาทนะคะ แต่ตัวนี้เราใช้เป็น M สแตมแลกมานะคะ สามร้อยแปดสิบเก้า บวกกับเงินอีกหนึ่งบาทนะคะ และนี่ก็จะเป็นกล่องที่เราได้มา เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบอกเป็นตัวสินค้านะคะ แล้วก็ขนาด แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถเก็บความเย็นนะคะ ได้นานถึงแปดชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความจุได้ถึงสิบสองลิตรนะคะ เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันเลย อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะ ดูเลยนะ อ้าว ยัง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  นี่นะคะก็จะห่อมาด้วยถุงอย่างนี้ เฮ้ย น่ารักมาก เป็นมิคกี้เมาส์นะคะ นี่ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ พลาสติกอย่างดีนะคะตัวนี้ อ๋อ มีที่ล็อกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ล็อกทั้งสองด้านเลยนะคะ เป็นที่ล็อก นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเป็นรูปมิคกี้เมาส์ และนี่ก็จะเป็นด้านข้าง เป็นด้านข้าง และนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านหลัง นี่ก็เป็นด้านข้าง แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีสายสะพายให้ด้วยนะคะ สายสะพายก็สามารถปรับได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ว่า ว่าปรับยังไงเนาะ มันแน่นมากนะคะ เพราะว่าเราก็มา แกะพร้อมๆกันนี่เลย นี่ นี่ หิ้วได้ถือได้นะคะ มีที่หิ้วให้ หิ้วได้ถือได้สะพายข้างได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ เหมาะสำหรับแบบไปปิกนิกนะคะ อืม สายสีเหลือง สายเหลืองนะคะนี่ ขออนุญาตเก็บสายก่อนนะคะ นี่มีหูหิ้วนะคะตัวนี้ แล้วก็มีที่วางแก้วด้วยสี่ใบนะคะ ตรงนี้เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นจริงนะคะ นี่ตื่นเต้นจริงอะไรจริง นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ สีเหลือง น่ารักมากๆ ตัวนี้นะคะ เก็บความเย็นได้นะคะ หรือว่าจะเก็บความร้อนก็ได้นะคะ ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะคะ แล้วก็ขนาดของตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะคะ คูณ สามสิบห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ นี่ แบบ สวยมาก สวยมาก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  ตัวนี้น่าจะใส่ขวดน้ำได้ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขวดละ ขวดเล็กๆได้ประมาณหกขวดนะคะ นี่ คูลเลอร์นี้น่ารักมากๆเลยนะคะ สีสันสดใสมากๆ เหมาะสำหรับการปิกนิกนะคะ หรือว่า เอ่อ จะเอาไว้ตั้งโชว์หรือว่าสะสมอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้ นี่ตัวล็อกแบบ เวลาเราใช้งานเราก็แบบเปิด แล้วก็เวลาเราล็อกเราก็เนี่ย ปึ๊บ ตัวล็อกแน่นหนามากนะคะ แบบ ทนนะ ตัวนี้ บอกเลย ด้านล่าง นี่ เก็บสายอย่างนี้ สวยค่ะทุกคน ตัวนี้ นี่ หิ้วได้ถือได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแกะกล่องออย เอ่อ แกะกล่องคูลเลอร์ดิสนีย์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปนั้นจะให้รีวิวเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ใต้วิดีโอนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ